สวัสดีพี่พี่ท่านนะครับ ทีนี้เรามาดูการนำเสนอครับตัว จราจรนะ อันนี้โดนยึดกุญแจยึดรถเลยนะครับ นั่น บางกะปิบางกะปิ อย่างนี้โดนยึดกุญแจยึดรถนะอันนี้ มาเมื่อกี้เจอมาเมื่อกี้เจอ เด็กสองคนนี้ นี่ อันนี้รถ เด็กผู้ชายนะนี่ที่โดน จะสั่นนะครับ เดี๋ยวบอบางกะปิที่น้องเล็กลงเลยตรงเนี้ย อันนี้ป้อมนี่ป้อม เป็นแรงมัดอีกอย่างอีกที่หนึ่ง ไอ้ลูก มานี่รถของน้องคนนี้เนี่ยเจอไปแล้ว เดี๋ยวเราดูสักพักนะครับ แฮปปี้แลนด์แฮปปี้แลนด์เนี่ยแฮปปี้แลนด์ สวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะครับ เราไปดูครับเลย ไม่รู้ไปหมดยังนะ เราเดินไปลงไปข้างล่างแป๊บนึง อันนี้คือแยกเลยแยก เดอะมอลล์บางกะปิแยกเดอะมอลล์ หาลงไปสักพักหนึ่งว่าถามว่าน้องโดนอะไร
แล้วให้โน้ตไว้เลยนะ
น่าจะไปหมดแล้วนะ น่าจะไปหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่แล้ว ที่เห็นเย็นเต็มเลยไปหมดแล้ว นี่เป็นหน้าเดอะมอลล์ น้องเดินออกมาแล้วน้องเดินออกมาแล้ว ผมไม่ว่าโดนอะไรนะ น้องโดนอะไรน้อง โดนอะไรมาใส่
ไม่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกพี่
ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก แล้วเขายึดรถไปได้ไง
ไม่รู้พี่แล้วก็ไม่มีใบขับขี่ได้เขา
ไม่มีใบขับขี่ ไม่มีใบขับขี่ไม่มีหมวกกันน็อก เขามีใบกดยึดไหมล่ะ
ไม่มีพี่แต่ก็ยึดไปเลย
เดี๋ยวยึดรถยึดรถไปเลย
ใช่
เวฟเวฟคันนู้นใช่ไหม
บัตรก็อยู่กับเขาประชาชน
บัตรประชาชนก็เอาไปอีก นี่แหละครับนี่นี่ บัตรประชาชนก็ของน้องไปอีกเขาไม่ได้บอกว่าไปทำอะไร
ว่าอ่าสำเนารถอ่ะผมล้างรถแล้วผมเอาออกผมไม่ได้เอาใส่ในใต้เบาะพี่
อ่า ถ้าเอกสารในในแอปไม่มีเหรอ
ก็คือ เอกสารนะครับ
ให้เขาดูดิเอกสารอ่ะให้เขาส่งมา เขาได้อธิบายเปล่าว่าเขายึดไปทำอะไร เขาได้บอกเปล่า
เขาบอกว่าต้องไปเอาอ่า ไอ้สำเนาอ่ะมาก่อน
อ่าก็เอาสำเนามาให้เขาใส่เอกสารสำเนามา รู้เปล่า เอาบัตรประชาชนไปด้วย
ใช่บัตรประชาชน
เอาสำเนามาเอกสารมายืนยันให้เขา อ่าตรงนี้จะเป็นแยกลาดพร้าวนะครับอิน แยกลาดพร้าวแฮปปี้แลนด์ ตรงนี้จะยืนนี่รถรถเราก็จอดตรงนี้สำเนาไม่มี บัตรประชาชนเอาไปเอาไปด้วย มาดูแล้วครับตรงนี้จะเป็นแฮปปี้แลนด์เลยนี่ แต่ตอนนี้เขา เลิกไปแล้วครับเลิกไปแล้วอันนี้ป้อมแฮปปี้แลนด์นี่ป้อม แต่รถน้องอยู่นี่คันนี้ อันนี้ก็บอกไม่มีสำเนานะบอกให้น้องไปเอาสำเนามาน้องจอดอยู่นู่นน้องเดินไปนู่นแล้ว รถ ล็อกกุญแจไป บัตรประชาชนอยู่นี่หมด อ่าการที่น้องเขาพูดนะผมไม่ได้แอบอ้างนะน้องเขาพูดเอง ว่าไปเอาเอกสารมาสำเนามา นี่ทำนี้ อันนี้นะครับนี่สิ่งเข้าไป ป้อม อันนี้น่าจะเป็นสอนอลาดพร้าวเปล่าไม่แน่ใจน่าจะลาดพร้าวนะ อ่าอันนี้สอนอลาดพร้าวอันนี้ป้อมสอนอลาดพร้าว ตรงนี้จะไปจำ ป้อมสอนอลาดพร้าวอ่ะตามรายละเอียดที่น้องพูดเลยนะครับนั้นเราขอจบไลฟ์นะเพราะ ไม่มีเจ้าที่ละเจ้าที่ไปหมดแล้ว อ่ะนั้นขอสวัสดีแล้วครับพี่ท่านสวัสดีครับ